แนวข้อสอบการวิจัยทางการศึกษาชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 1 การวิจัยคือข้อใดกอไก่ กระบวนการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ขอไข่ รูปแบบของกระบวนการเรียนรู้ชนิดหนึ่ง คอควาย กระบวนการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบ งองู วิธีการทำความเข้าใจกับบทเรียน เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การวิจัยคือกระบวนการศึกษาค้นคว้าหาคำตอบนะครับ ข้อ 2 ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ประโยชน์ของการทำวิจัยกอไก่ ช่วยให้มีรายได้ดีจากการทำวิจัย ขอไข่ ช่วยแก้ปัญหาในการปฏิบัติงาน คอควาย ช่วยแก้ปัญหาอย่างถูกต้อง งองู ช่วยให้เกิดความรู้ใหม่ๆ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ประโยชน์ของการทำวิจัยข้อที่ไม่ใช่นะครับ ก็คือช่วยให้มีรายได้ดีจากการทำวิจัย อันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อ 3 เป็นการสำรวจค้นคว้าเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการหาความจริง เป็นประเภทของงานวิจัยในข้อใดกอไก่ การวิจัยเชิงประยุกต์ Applied Research ขอไข่ การวิจัยเชิงเหตุผล Causal Research คอควาย การวิจัยเชิงพรรณนา Descriptive Research งองู การวิจัยเชิงสำรวจ หรือการวิจัยเบื้องต้น Exploratory Research นะครับ เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบงองูนะครับ การวิจัยสำรวจค้นคว้าเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางในการหาความจริง เป็นงานวิจัยประเภท การวิจัยเชิงสำรวจ หรือการวิจัยเบื้องต้นนะครับ Exploratory Research นะครับ ข้อ 4 เป็นการวิจัยที่มีวัตถุประสงค์พรรณนา หรือบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีความสำคัญอย่างไร เป็นประเภทของงานวิจัยในข้อใดกอไก่ การวิจัยเชิงประยุกต์ Applied Research ขอไข่ การวิจัยเชิงเหตุผล Causal Research คอควาย การวิจัยเชิงพรรณนา Descriptive Research งองู การวิจัยเชิงสำรวจ หรือการวิจัยเบื้องต้น Exploratory Research เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ การวิจัยที่มีวัตถุประสงค์พรรณนา หรือบรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามีความสำคัญอย่างไร เป็นงานวิจัยประเภท การวิจัยเชิงพรรณนา Descriptive Research นะครับ ข้อ 5 เป็นการศึกษาเพื่อใช้อธิบายปัญหานำมาสรุปเป็นทฤษฎีต่างๆ เพราะหาเหตุผลและทดสอบความสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างไร เป็นประเภทของงานวิจัยในข้อใดกอไก่ การวิจัยเชิงประยุกต์ Applied Research ขอไข่ การวิจัยเชิงเหตุผล Causal Research คอควาย การวิจัยเชิงพรรณนา Descriptive Research งองู การวิจัยเชิงสำรวจ หรือการวิจัยเบื้องต้น Exploratory Research เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบขอไข่นะครับ เป็นการศึกษาเพื่อใช้อธิบายปัญหานำมาสรุปเป็นทฤษฎีต่างๆ เพราะหาเหตุผลและทดสอบความสัมพันธ์ต่างๆ ได้อย่างไร เป็นงานวิจัยประเภทการวิจัยเชิงเหตุผล Causal Research นะครับ ข้อ 6 เป็นการนำผลของการวิจัยที่ได้ออกมานี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในด้านอื่นๆ ต่อไป เป็นประเภทของงานวิจัยในข้อใดกอไก่การวิจัยเชิงประยุกต์ Applied Research ขอไข่การวิจัยเชิงเหตุผล Causal Research คอควายการวิจัยเชิงพรรณนา Descriptive Research งองูการวิจัยเชิงสำรวจ หรือการวิจัยเบื้องต้น Exploratory Research เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ การนำผลของการวิจัยที่ได้ออกมานี้นะครับ ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในด้านอื่นๆ ต่อไป เป็นงานวิจัยประเภท การวิจัยเชิงประยุกต์ Applied Research นะครับ ข้อ 7 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะที่สำคัญของงานวิจัยกอไก่การหาตัวแปร ขอไข่การสังเกต คอควายการแปลผล งองูการสรุปผล เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ ข้อที่ไม่ใช่ลักษณะสำคัญนะฮะของงานวิจัยคือการหาตัวแปรนะครับ ข้อ 8 ข้อใดไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญสำหรับงานวิจัยกอไก่ส่วนนำขอไข่เนื้อเรื่องคอควายแนบท้าย งองูอ้างอิง เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ข้อที่ไม่ใช่ส่วนประกอบสำคัญสำหรับงานวิจัยก็คือแนบท้ายนะครับ ข้อ 9 ปกนอกของงานวิจัยควรบอกอะไรบ้างกอไก่ชื่อเรื่องผู้ทำวิจัย ขอไข่ชื่อเรื่องผู้จัดทำแนบท้าย คอควาย ชื่อเรื่อง ชื่อผู้จัดทำสถานที่หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบ งองู ชื่อเรื่อง ชื่อผู้จัดทำระยะเวลาในการจัดทำสถานที่วิจัย เฉลยนะครับ ข้อนี้ตอบคอควายนะครับ ปกนอกของงานวิจัยควรบอกชื่อเรื่อง ชื่อผู้จัดทำสถานที่หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ข้อ 10 เนื้อหาในงานวิจัยมีทั้งหมดกี่บทกอไก่ 5 บท ขอไข่ 6 บท คอควาย 7 บท งองูกี่บทก็ได้ เฉลยนะครับ เนื้อหาในงานวิจัยมีทั้งหมด 5 บทนะครับ แล้วพบกับแนวข้อสอบการวิจัยทางการศึกษาในชุดที่ 2 ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ